บรรยากาศยามเช้าที่เมืองบุนเหนือครับ เมืองบุนเหนือ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน แล้วก็น่าจะเป็นหลักเมืองหรือเปล่า ลานเมืองลานหลักเมืองครับ น่าจะเป็นหลักเมืองครับ บรรยากาศตอนเช้าที่เมืองบุนเหนือครับ เช้ากับสายหมอกเมื่อคืนฝนตก นี่ครับ เราจะวนดูสักนิดหนึ่งครับกับสายหมอกที่ เมืองบุนเหนือ เมืองบุนเหนือ ด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหาร เราจะขึ้นตรงนี้ดีกว่าครับ เช้านี้ที่เมืองบุนเหนือครับ กับฝนที่ โปรยปลาย ในตอนเช้าเมื่อคืนก็ตกครับ เมื่อคืนฝนตก เราก็เลาะเมืองบุนเหนือนิดหนึ่งครับดูบรรยากาศตอนเช้า นะครับกับ สายหมอก ตอนเช้า ที่เมืองบุนเหนือครับ ขายหมูขายหมู ขายหมู เดี๋ยวรอต่อนิดหนึ่งครับ ค่อยเดินทางออก จากเมืองบุนเหนือสู่ เมืองไซแขวงอุดมไซครับ วันนี้เราไม่ได้ไป ที่ ยอดอู ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองบุนเหนือครับ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นหลักเมืองหรือ อะไรสักอย่างเป็นพระธาตุ นี่ครับก็ อยู่ที่ ตรงนี้น่าจะเป็นลานเมืองครับ ก็ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นลานเมืองแล้วก็ นี่ครับเป็น พระธาตุตั้งอยู่ข้างๆ ครับ แต่นู้นก็จะมี สายหมอกบนยอดภูครับ นี่ครับ ตรงนี้ ถึงแล้วครับเมืองบุนเหนือแขวงพงสาลีครับ ด้านส่วนด้าน ฝั่งตรงโน้นก็จะเป็น ตัวเมืองครับ ตัวเมืองก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นตัวเมือง บุนเหนือ ตัวตลาดครับตลาดก็เป็นหลังคาแดงๆอยู่ตรงนี้ ครับส่วน เส้นทางสู่เมือง ยอดอูก็จะไปเส้นทางนั้นครับปื๊ดไป เส้นทางนั้น ครับตอนนี้ ช่วงเช้าเราอยู่ที่เมืองบุนเหนือแล้วเราจะออกเดินทางไปที่ เมืองไซแขวงอุดมไซครับ เราจะ มุ่งหน้าไป ทางนู้นครับ โอเคครับ แล้วเจอกันที่เมืองไซแขวงอุดมไซครับ เหนือสุดแผ่นดินลาวครับ แขวงพงสาลี ครับเรามาถึงแล้วครับ แขวงที่อยู่เหนือสุดของแผ่นดินลาว ครับ แขวงพงสาลีครับ โอเคครับเรากำลังเดินทางออกจากเมือง บุนเหนือมุ่งหน้าสู่ เมืองไซแขวงอุดมไซครับ นี่ครับ หลังจากที่ มุ่งหน้าออกจาก ตัวเมือง หัวบุญ หัวน้ำบุญ หัวน้ำบุญ นะครับด้านล่างก็คือเมือง บุนเหนือ ครับ ที่เรากำลังจะเดินทางออก จากเมืองบุนเหนือ มุ่งหน้าสู่เมืองไซ แขวงอุดมไซครับ นี่ครับ ด้านล่างก็เป็นบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้าครับ แล้วก็ มีสายหมอก ปกคลุม ยอดภูยอดเขาแล้วก็ตัวเมือง ของเมืองบุนเหนือครับ เหนือสุด แผ่นดินลาวแขวงพงสาลีครับ โอเคครับเราเดินทางต่อครับมุ่งหน้า สู่แขวงอุดมไซครับ ครับนี่ครับเราอยู่ที่เมืองบุนเหนือครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้ก็เป็น บ้านไทยลื้อครับ หลังใหญ่มากนี่ หลังสวยและใหญ่มากครับ เป็นบ้านไทยลื้อ ชื่อหมู่บ้าน อะไรไม่รู้ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้า ที่เมืองบุนเหนือกับ ภาพ หมู่บ้านไทยลื้อครับ ไทยลื้อถาม เมื่อวาน ก็เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านไทยลื้อครับ สวยมากครับบ้าน หลังใหญ่มากเขา ก็น่าจะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ครับ นี่ กับ ภาพบรรยากาศตอนเช้า ที่ เมืองบุนเหนือครับ หมู่บ้านไทยลื้อครับ นะครับบรรยากาศ เช้าๆ กับภาพหมู่บ้านไทยลื้อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับวันนี้ไม่ได้แวะ เสียดายมากครับ เวลาไม่พอ โอเคครับ